แล้วก็มาถึงการพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเส็งประจำปีพุทธศักราช 2559 นะคะ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งไพ่ที่หยิบได้ 3 ใบ ใบแรกคือไพ่ที่ชื่อว่าเพียงพอ ไพ่ใบที่ 2 ชื่อไพ่ว่ามหาราชา ไพ่ใบที่ 3 ชื่อไพ่ว่าพลิกผันนะคะ 3 ใบนี้นำมารวมกันขอพยากรณ์ดวงชะตาว่า ผู้ที่เกิดปีมะเส็งปีนี้ เรื่องของการงาน ไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ ยังคงย่ำอยู่กับที่ อยู่ในเกณฑ์ชะตาของการที่ต้องอดทน แล้วก็อยู่อย่างพอเพียงนะคะ อย่าไปคิดฝันหรือว่าสร้างโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ถ้าหากช่วงนี้มีใครมาชวนไปร่วมหุ้นลงขันทำโปรเจกต์ทำกิจการใหม่ๆ อะไรก็แล้วแต่อยากให้ชะลอไว้ก่อน เพราะว่าถ้าคุณทำไปก็คงเหนื่อยค่ะ เหมือนพายเรือในอ่างนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินถ้าหากว่าคุณคิดจะพึ่งพาใคร หรือว่าขอรับความช่วยเหลือจากใคร ให้พยายามมองหาคนที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นเพศชายนะคะ จะให้การสนับสนุนให้การอุปถัมภ์แก้ไขปัญหาที่คุณติดขัดอยู่ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณมุ่งหวังไปหาผู้ใหญ่หรือเป็นเพศหญิงนะคะ ยังไงสิ่งที่คุณใฝ่ฝันไว้ก็จะล้มเหลว ส่วนเรื่องของความรัก เตือนไว้นิดนึง คนที่เกิดปีมะเส็งปีนี้ เป็นปีที่คุณจะพบกับวิกฤต ปัญหาหนักในเรื่องของความรัก อะไรที่เคยว่าง่ายก็จะกลับกลายเป็นยากนะคะ อะไรที่คิดว่าจะเป็นของตาย คราวนี้ของตายที่คุณคิดหวังไว้จะลุกขึ้นมาดิ้นทำให้คุณเหนื่อยต้องกระโดดไล่จับ เพราะฉะนั้นฝากไว้แบบนี้อยากให้คนที่เกิดปีมะเส็งระมัดระวังในการใช้ชีวิตสักนิดนึงนะคะ ที่สำคัญที่สุดถ้าหากมีโอกาสมีเวลาว่างยังไงก็แล้วแต่พยายามเจียดเวลาไปกราบสักการะพระธาตุประจำปีเกิดของคุณ อยู่ที่พระธาตุพุทธคยาวัดอนันโยจังหวัดพะเยาค่ะ และนี่คือการพยากรณ์ดวงชะตาประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ประจำปีพุทธศักราช 2559 ค่ะ